ลำดับต่อไปนะคะเป็นการอ่านบทประพันธ์ประกอบดนตรีไทยนะคะโดยท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำนาจ เอี่ยมสำอางนะคะท่านเป็นคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราว่าไม่ได้หาดูได้ง่ายนะคะแล้วก็ ดิฉันเคยได้ชมท่านได้อ่านบทประพันธ์มาแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะก็เดี๋ยวจะลองดูซิคะว่าวันนี้ท่านจะทำให้ผู้มีเกียรติในวันนี้เนี่ยได้ซาบซึ้งเหมือนที่ดิฉันเคยเป็นมาหรือเปล่านะคะก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อำนาจ เอี่ยมสำอางค่ะ เชิญค่ะ
ในโอกาสวันพ่อ <coughs> คิดถึงพ่อนะ พ่อทำงานหนัก ตลอดพระชนชีพ เราก็ทำเพื่อพ่อ คิดถึงพ่อ แม้เวลาจะเริ่มยาวไกล ถึงไม่รู้พ่อ อยู่ห้วงสวรรค์ใด แต่ภายในใจนี่ยังผูกพัน แต่ภายในใจเรายังผูกพัน คำสอนพ่อ ยังติดตรึงใจ น้ำพระราชฤทัย ยังไหลหลั่งริน สิ่งที่พ่อเริ่ม พ่อทำ พ่อสร้าง สิ่งที่พ่อเริ่มพ่อทำพ่อสร้าง ล้วนชี้ทางสว่างให้กับแผ่นดิน พ่อยังคงเป็นพลังของแผ่นดิน พ่อยังเป็นทุกสิ่งในหัวใจ พ่อยังไม่ได้ไปไหน พ่อยังไม่ได้ไปไหน พ่อยังเป็นแรงใจของแผ่นดิน บอกคิดถึงพ่อ บอกรักพ่อ บอกคิดถึงพ่อ บอกรักพ่อ แต่ไม่วายที่จะเกิดก่อปัญหาสารพัน ลองย้อนดูความรักความผูกพัน ลองย้อนดูความรักความผูกพัน แล้วลองมาช่วยสานฝันพ่อให้เป็นจริง แล้วลองมาช่วยสานฝันพ่อให้เป็นจริง ในวันที่ เราไม่มีพ่อ แต่เราก็ยังเกิดก่อ องค์พระเจ้าแผ่นดิน องค์ที่กำลังสืบสานต่อยอดจากพระราชบิดา อย่างจริงจัง ดังสุรีตรีเนตร ประสูติกษัตริย์ รัตนบุราบุรีรัตน์ผ่านเผ่า ดังมิ่งขวัญชาติสวัสดิ์ วัฒนา ขอประนมกราบไหว้ นบน้อมบังคม พระวชิรเกล้าจากฟ้าฟากสวรรค์ ทรังสรรค์ราชสุขยุคสมัย ถ้าดับร้อนผ่อนเข็นเย็นทั่วไทย น้ำพระทัยประจักษ์ รักปวงชน ถ้าคือฉัตรแก้วกลางกั้นป้องกันชาติ รอยพระบาทย่างไกลไทยทุกหน ความทุกข์หายเติมสุข หมู่มวลชน พระภูวดลมิ่งขวัญผสานใจ ถ้าสืบสารปฏิทานพระชนก ถ้ายอยกปฏิญญาฝันยิ่งใหญ่ ปณิธีที่สร้างหวังสู่ชาวไทย ปฏิบัติด้วยดวงใจให้ปวงชน ปฏิบัติด้วยดวงใจให้ปวงชน อันหนึ่งจิตอาสาถ้าดำริ ได้ผลผลิปริดอกออกเป็นผล จากราชาสู่ประชาสร้างสังคม โคกหนองนาพาสุขสมอุดมแผ่นดิน อุบัติร้ายโรคภัยคุกคามชาติ ยุทธศาสตร์เปลืองปราดจัดการสิ้น ช่วงโควิดที่หนักหน่วง พระองค์ท่าน ลงไปช่วยเหลือประชาชน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม หมู่จิตอาสาเข้าไปแจกของ ตามหมู่บ้าน ตามชุมชนแออัดเพื่อให้ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ใครถามก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่พระองค์ทรงทำ อุบัติร้าย โรคภัยคุกคามชาติ ยุทธศาสตร์เปลืองปราดจัดการสิ้น ถ้าแจกจ่ายเกื้อกูลราชทั่วแดนดิน อภิบาลธานินแผ่นดินไทย ขอยกคุณพระไตรรัตน์จรัสล่า ทั้งเทวานุภาพอันยิ่งใหญ่ คุ้มครององค์กษัตรามิ่งขวัญไทย เฉลิมชัยพระภูวดลทรงพระเจริญ คุ้มครององค์กษัตรา มิ่งขวัญไทยเฉลิมชัยภูวดลทรงพระเจริญ